สวัสดีค่ะ KruPang LearningEnglish ค่ะ วันนี้นะคะ ครูแป้งจะมาสอนตัวสระตัวที่2ในภาษาอังกฤษนะคะ นั่นก็คือตัว e ที่ออกเสียงเป็น เอ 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 ถ้าพร้อมแล้วไม่รอช้านะคะ ไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะอ่านเนาะเราก็ต้องลองมาเทียบเสียงกันก่อนสำหรับคนที่ยังออกเสียงได้ไม่คล่องนะคะ แต่สำหรับคนที่ออกได้คล่องแล้วก็ลองฝึกอ่านด้วยตัวเองได้เลยเริ่มเลยค่ะ P P E A T T รวมได้เป็น P E T pet pet สัตว์เลี้ยง ต่อไป M M M E T met met นะคะคำนี้แปลว่าพบเจอที่เป็นในรูปของกริยาช่องที่2นะคะ ใช้บ่งบอกว่าการกระทำนั้นๆได้เกิดขึ้นในอดีตและก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว ต่อไปคำที่3 h e n hen hen แม่ไก่ คำที่4 l e g leg leg ตัว G ออกเสียงกเบาๆนะ ออกเสียงกเบาๆ leg leg ขา ต่อไปคำที่5 m e n men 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 แปลว่าผู้ชายหลายคน แล้วก็คำสุดท้ายคำที่6 G G G E T get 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 แปลว่าได้รับนะคะ get เป็นคำหนึ่งที่มีความหมายได้หลายความหมายมากเลย เรามาลองฝึกอ่านทุกคำอีกรอบหนึ่งนะคะ คำที่1 pet pet met met hen hen leg leg men men get get นะคะ โอเค ฝึกอ่านกันไปเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาทำแบบฝึกหัดแล้วค่ะ ผู้เรียนคนไหนที่ทำคล่องแล้วนะคะ แนะนำให้ฝึกอ่านได้เลยนะคะ ฝึกผสมแบบเลเอะเกเลกเถเอะเนเทนเวเอะเถเวแบบนี้ได้เลย ไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนคำอ่านเสมอไป เพราะว่าการเขียนคำอ่านเนี่ยจะทำให้การอ่านของเราเนี่ยล่าช้านะคะ ถ้าเราสามารถที่จะ ฝึกฝนจนเกิดความเชี่ยวชาญได้เนี่ยจะทำให้การอ่านของเรานะคะ มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองเอากลับไปฝึกทบทวน ฝึกอ่านด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ it's time to say goodbye to you again. See you next video.